ตลาดทางแบงกำลังเฮ็ดใหม่พี่น้อง ตลาดไก่ย่างเซโนขยายสาขา พี่น้องเลย จะไปบ้านน้องอ้นนะแม่เนาะ ไปเอากล้องอันนี้ไปให้น้องพี่น้อง มาหอดเฮียนน้องแล้วพี่น้อง เปิด ดอกอันนี้เป็นงามเนาะตอนนี้เนาะ ดอกบัวพี่น้องนะงามมากหอดแล้วพี่น้อง เปิด เฮียนสาวอ้นพี่น้องคนน่ะ เฮียนน้องเมฆโอ้คนมีไก่ตีเด้พี่น้องวันนี้ <laughs> พระเจ้ากอรองเท้าเด้ อ่าไก่ตียังคือแขะแท้น่ะ อัน มาดูหางดำจะว่าไก่เล่า <laughs> นางเมฆเอ้ เมฆเอ้ยเพิ่งตื่นบ่ <laughs> โอ้มันตื่นเพิ่นอย่างเงี้ยโอ้ยจะเป็นยังไงนั่นก็ได้ <laughs> เฝ้าแห้งเฝ้าแห้งเฝ้าแห้ง เพิ่นเฝ้าเมียนของมาวัดวังนี่ไรเนี่ยน่ะเพิ่นเฝ้าเมียนของหมดพี่น้อง เอ้ยเพิ่นคือแอลแทนเสียแดงนะฮะ มันตื่นนอนไหมเอามันเป็นเสียงอหย่างน่ะ
ยังมันปั๊มน้ำ
โอ้บ่
ก็ใส่น้ำก็ได้
เออน้องเสียงที่พี่น้องได้ยิน เสียงใดน้ำของแม่น้อยเพิ่น นี่บ่ห่านสองตัวนี่บ่ไล่แม่น้อยเมื่อนั้นเนาะที่เห็นคลิปเล่าแม่ ที่เราห้องไว้ๆไปในคลิปเล่า ที่เป็นห่านสองตัวเนี่ยเนาะ เอ้ยพี่น้องปะนะ <laughs> ตื่นไหมเดี๋ยว
ตื่นนอนตื่นนอน
เอ้ยพี่น้อง
เอื้อยมาเล่นน้ำนะเด้
เอ้ยว่าเห็นเอื้อยบ่
อ่า มันแข่งค้าง
อันมาหน้าก็ได้พี่น้องว่าแต่มาเรียนหาน้อง น้องเมฆเลยเด้
เฮ้ยหักไหน โหขึ้นมาเลยน่ะ
<laughs> ได้เบิ่งคลิปแล้วบ่
โอ้ยม่วน
<laughs>
ม่วนก็ยังนี่
เออ นั่งนั่งหลังมาเลยครับคือยังอยู่ดอก ฟุตบอลอันรถเพิ่นอยู่พุ่นน่ะนั่งคุยกัน คุยไปคุยมาก็เลยขอติดรถเพิ่นมาเด้ เออแล้วก็ดีอยู่คนบ้านเฮาคนสกลนคร
เอาเงินให้กระเป๋า
เอาเงินไหนก็บ่เอา เล่ามาตุลาเล่าอ่าพี่น้อง อันนี้ก็หลานสาวข่อยพี่น้องทักทาย เอฟ ซี ลุงยังไป <laughs> พี่น้องเป็นสาวแล้วพี่น้องผู้ดีใจไวได้จักโตน่ะ หกตัวอันนี้บ่แม่มันเองหรือว่าใส่ไฟอันนี้นะ ใส่ไปเบิ่งกันนั่นโครงการใส่ไฟเจ้านะอ่าพี่น้องโอ้ยฟาร์มไก่กาหน้าพี่น้อง แต่ตัวนี้มันเมียมัน อืมกาหน้าเลี้ยงเอาตัวนี้นะเมียมันตีมันน้องร้านข่อยมาแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งขวดนมอย่าให้หมาสิเรียกขวดนมนั่นนั่นนั่นเบิ่งเด้อ เออนี่นี่นี่เห็นไหม เอ๊ มาปากไหนแกไปเรียกน้องทักไร เอาเนี่ยเอาเอาไปใส่แล้วพี่น้องเอาไปแล้ว ยังเงินนี่หน่อยฮะเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่น นักเลงคุ้มซ้อยเลยเนี่ยพี่น้อง เอ้ย ชักใส่เงิน ทางไหนเอาหมวกกันน็อกได้เอาหมวกกันน็อกไปหั่นน่ะ
แม่ไก่เขี่ยทิ้ง
เอาบ่ได้เอาเอานั่นนั่นนั่น
ถ่ายบ่ค่ะ
ใส่ไก่ไม่ไม่เอฟซีบังดู ในนั่งลุงแบบมาเล่น
แม่แม่ไก่มันเขี่ยถิ่ม
แม่มันตีมัน เออแม่มันจิกแบบมันบ่บ่พร้อมกันไหมมันจำลูกบ่ได้เนาะ
แม่
มันเลยจิก
เจ้า
อืมเออพุ่นน่ะพุ่นแม่น้อยคอยมุนออกมาพี่น้อง <laughs> เออเอาเอาเอานั่นนั่นนั่น เออเออปากมาหน้ามันไปท่าลิปสติกไม่แล้วพี่น้องเออแม่น้อยมาแล้วพี่น้อง <laughs> ขามมาเมื่อกี้เนี่ยมันหัวมันก็หัวนั่งอ้นย่างขามกันได้ <laughs> เมืองดูปากว่าแม่น้อยจะเห็นไป <laughs> ท่าลิปสติกของสาวอ้นเพิ่นนั่นแหละ เออแม่นครับ โอ้ยมักแห้งอันนี้สำอางของยายเพิ่นบ่มีเหลือ <laughs> เออครับ เอาเอาพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้หมู
ยักษ์ทึมข่อยมาแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถือจอกมาสองอันเลย
<laughs> เออเด้ยนักเลงพี่น้องพี่น้องพี่น้องมืดแน่เด้อพี่น้อง เพิ่นมาเล่นน้ำลุงมันแม่เพิ่นรีวิวอัน เอฟ ซี ฝากของมาให้ที่ลุงเพชรเอามาให้นะเพิ่นก็เลยรีวิวกันอยู่ อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ มามามาส่วนลุงเพชรเลยมาเอาเด็กน้อยอยู่ทางนอก น้องมาหน้าก็เลียนไปทางพุ่นแล้วเมื่อกี้นี่ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นมาเบิ่งไก่ของพ่อเพิ่นมาพ่อเพิ่นซื้อไก่มาน้องเพิ่นสิโชว์ลุงว่าเพิ่นสิเข้ามาหาไก่พี่น้อง เออเพิ่นอยากโชว์ว่าไก่พ่อเพิ่นอีหยังสินะเอาเอามาแล้วมาแล้วเอาเอาขามมา เพิ่นสิโชว์เพิ่นเฮ็ดจังไดพี่น้องตะเบิ่ง มาพี่มาพี่ นี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วผมเพิ่นเฮ็ดจังไดเด้อพี่น้องนะ จะว่าซั่นพี่น้องเดินเดิน เอ้ยจะว่าซั่นว่าช่วงนี้ก็ประมาณ ห้าโมงแลงแล้วมั้งพี่น้องสี่โมงห้าโมงแล้วเนาะ ประมาณนี้แหละ สี่โมงแลงบ่ อากาศกำลังดี มากไก่ตื่นน่ะนะไปแล้วพี่น้องเย็นทำนั่นน่ะเพิ่นอยากให้ลุงรู้ว่าไก่เพิ่นน่ะนะขังไว้หนีหยังสิแม่ แต่หักตามภาษาเด็กหน่อยโอ้ยสมคือพวกเด็กหน่อยแต่มันเจ็บขาพี่น้องมาหน่อยตัวนี้ก็ได้ อืม วัน ไก่ชนกันน่ะ มาอีกแล้ว เอาเอาเอาไก่ตื่นได้บัดนี้ ไก่ตื่นคนแล้วบัดนั่นแม่นจากไก่ เนี่ยมันจากไก่อยู่พี่ละแม่ทางนี่ อืมเออเอา เออเพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนอยากอันโชว์ว่า อันไก่อันเมฆเด้กสิว่าแล้วเนาะ เห็นยังมาดิ พี่น้อง วันนี้ ลุงเพชรเข้ามาในนี่เด้อบัด คลิปนี้อยากให้เบิ่งน้องเมฆพี่น้องมาเล่นน้ำเพลินพี่น้อง หือ ยังให้ยังลูกเออน่ะเห็นแล้วมันนี่มามีน้ำนี่
อย่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องเรียนน้ำนานพี่น้อง เพิ่นแม่เพิ่นถ่ายคลิปพี่น้องเขาเลยออกมาให้ลุงเอาอยู่ทางนอก เบิ่งดู นั่งเล่นได้บัดอ๋อพี่น้องบาดเนี่ยแต่มันมันค่ำแล้วล่ะพี่น้องมันก็ประมาณหาโมงแลงเราแดดบ่ได้ฮ้อนเด้ มันแดดมันก็บ่ได้ฮ้อนแล้ว ประมาณหาโมงแลงนะพี่น้องแดดพอพอดีพอนั่งเล่นนะ วันนี้เพิ่นได้มองมาเล่นเพิ่นนี่บ่พี่น้องของเล่นเพิ่นพุ่นน่ะ อืมมันก็สิเล่นนั่น เล่นทรายอยู่เนี่ยเนาะครับมันที่แม่เพิ่นถ่ายคลิปดูๆเนาะพอมันเฮ็ดไว้ให้พี่น้องเดินดีขนาด เอาเล่นไปลูก เอ้ยขนาด อืม มันอันนั้นแล้วมันค่ำแล้วมันแดดบ่ได้ฮ้อน ช่วงหาโมงแลงแล้ว อืมคันแม่นเออคันแม่นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่จังบ่ได้ อืม เพิ่นมามามาแต่นี่มันค่ำแล้ว อันน้องมานะอันกลับไปเล่นมีดโกนพี่น้องบ่เห็น อัน <laughs> มือมันถือมีดโกนมาติ มือเพิ่นเลื่อนพี่น้องนิดเดียวเพิ่นมาหาเมียเพิ่นว่าเจ็บจังเจ็บจังอยู่วันเป็นหยังมือเพิ่นเลื่อนพี่น้อง เออมือเพิ่นเลื่อนซื่อๆดอก <laughs> เอานี่เล่นลูก
ว่ามันมีดมีโกน
เอามันบ่ได้อันคำโอ้มันบ่ได้เว้นมันบ่ได้ฮ้อนแล้ว มันเย็นหมดแล้ว ยังมาเลี้ยง
เย็นไปแล้ว
อืมเบิ่งเบิ่งมันเห็นหนังเบิ่งพี่น้อง
ดินทรายกันยังทนอยู่เย็น
เออ ให้มันเล่นน้ำน้องที่ล่ะ เห็นไหนเบิ่งพี่น้องมือมือมันบาดนิดเดียวพี่น้องเอ้ย บาดนิดเดียว
หน้าทราย
ไหนมึงดู เอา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 
ได้ลินทะเลเลย
เออ
ได้ลินทะเลเลย
<laughs> ข้ามข้ามไปหาลุงที่ละสงกรานต์เนี่ยพาไปเล่นน้ำโขง
เย้
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วผมทั้งคน
ทะเล
มีความสุขพี่น้องเหลมเด็กน้อยเนาะ
แล้วเบิ่งเด้อ
ไล่เดียงสาความไล่เดียงสาเขา
เย้ทะเล
เออ
อันนี้แหละอ่านทะเล
อันนี้ก็เงียนอ้นน้อยพี่น้อง แต่ว่านั่งก็จะไปหาเฮ็ดคลิปนั่งก็จะบ่อยู่หรอก เงียบ
โอ้หอยตีน
อืม
หอยสีเทา
ห้อยยังเกาะ
หอยสีเทา
เมฆเอ้ย
ไปใช้นะแม่
มา เจ้ายิงมนเขาคอไก่พอเจ้าบ่ หึ ก็เห็นอย่างนี้ <laughs> ตะขั้นเขียวเลยตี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 อืม เล่นน้ำกันครับ มาหน้ากันได้เล่นกับน้องเมฆเดี๋ยวโตมักเลยพี่น้องเลย มักแห้ง อืมเขาก็มีสัญชาตญาณความเป็นสายเลือดพี่น้องกันเขารู้เลยพี่น้องเลย เล่นน้ำกันอยู่ ถือข้อไว้ทันซะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่นะลุงเนาะ ลาคลิปให้ลุงนะ
คลิปนี้น้องลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
บ่าวเพชรสาวมน
บอกเพชรช่องมนด้วยนะจ้าบ๊ายบาย
ครับ